ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการล้านนาพอดแคสต์ วันนี้จะปาไปฮู้เรื่องไหน จะไปลืมมาฟังกันเน้อเจ้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการล้านนาพอดแคสต์จากที่ผ่านมานะครับ มีข่าวเกี่ยวกับพิธีเลี้ยงดงของปู่แสะย่าแสะ ผมเลยถือโอกาสนี้มาเล่าประวัติของปู่แสะย่าแสะให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ ตอนนี้เราอยู่กับนายจิรพัฒน์น้อยเซน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7โรงเรียนสัมปะตองวิทยาคม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์น้อยเซน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม วันนี้ผมก็จะมาเล่าประเพณีเลี้ยงดงบวงสรวงปู่แสะย่าแสะให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ประเพณีเลี้ยงดงหมายถึงเซ่นสรวงดวงวิญญาณผีป่า เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาหลายร้อยปี หลายช่วงอายุคน คำว่าดงเป็นภาษาพื้นเมืองไทยภาคเหนือ หมายถึงป่าไม้หรือป่าดงดิบ ซึ่งป่าเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งมีชีวิต สภาพแวดล้อมในป่าได้สร้างทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่น พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ และรักษาความสมดุลของธรรมชาติ ตลอดจนเป็นต้นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต หื้อน้ำอุปโภค บริโภค พืชพันธุ์อาหาร และก็ยารักษาโรค ผีปู่แสะย่าแสะ เป็นจื้อที่ปรากฏในตำนานพื้นเมืองเจียงใหม่ และตำนานวัดดอยคำ กล่าวกันว่า ตึงกู้เป็นยักษ์สามีภรรยา อาศัยอยู่ที่บริเวณเจิงดอยสุเทพ จังหวัดเจียงใหม่ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงบริเวณนั้น ปู่แสะย่าแสะและก็บุตรของท่าน ได้พยายามจะจับพระพุทธเจ้ากิน แต่ก็ถูกพระพุทธเจ้าทรมานจนยอมแพ้และหื้อถือศีล ปู่แสะย่าแสะพยายามขออนุญาตกินมนุษย์เป็นอาหาร ซึ่งพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ยอมทำตาม แม้จะขอกินเลือดมนุษย์เพียงหนึ่งหยดก็บ่ได้รับอนุญาต สุดท้ายปู่แสะย่าแสะก็ขอกินควายขาวดำ โดยควายขาวดำมีลักษณะดังนี้ เป็นควายหนุ่มเพศผู้ มีเขายาวเต้าใบหู และกีบเท้ามีสีเหลืองคล้ายน้ำผึ้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็สั่งให้ตึงสองไปขอกับเจ้าเมืองเอาเอง ส่วนบุตรของปู่แสะย่าแสะมีความประทับใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงขอบวช แต่พระพุทธเจ้าบ่ได้อนุญาตและทรงให้บวชเป็นฤาษีเต้านั้น เมื่อบวชแล้วมีจื้อว่าสุเทวะฤๅษี หรือวาสุเทวะฤๅษี อันเป๋นตี้มาของจื้อดอยสุเทพ บางทฤษฎีก็แสดงความคิดเห็นว่า ปู่แสะย่าแสะเป๋นผีของลัวะตี้ก๋ายมาเป๋นผีประจ๋ำเมืองเจียงใหม่ โดยทำหน้าตี้คุ้มครองดูแลบริเวณภายนอกเมือง โดยพิธีเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะเป๋นประเพณีประจ๋ำทุกปี๋ในเดือน 9 เหนือ คือประมาณเดือนมิถุนายน ซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาของการเลี้ยงผีเมือง เลี้ยงอารักษ์เมืองเจียงใหม่ และทำบุญเมืองเจียงใหม่ ตี้อยู่ในช่วงป๋ายเดือน 8 เหนือ จ๋นเถิงต้นเดือน 9 เหนือ หรือประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน ในอดีต ก๋านเลี้ยงควายมีสองแห่ง แยกกั๋นคือ ปู่แสะอยู่บริเวณเจิงดอยสุเทพ ติดกับลำห้วยฝายหิน ปัจจุบันเป๋นตี้ตั้งของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ และย่าแสะบริเวณดอยคำ ริมน้ำแม่เหียะ แต่ละแห่งเลี้ยงตี้ละหนึ่งตั๋ว ภายหลังรวมมาเลี้ยงตี้เดียว คือตี้ตั้งในปัจจุบัน อยู่ในบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยตี้ 4 แม่เหียะ หมู่ตี้ 2 ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ป่าไม้บริเวณดังกล่าวเป๋นป่าต้นน้ำของลำห้วยแม่เหียะ ซึ่งหล่อเลี้ยงชีวิตคนในตำบลแม่เหียะ ตำบลสันผักหวาน ตำบลป่าแดด ป่าต้นน้ำในนี้ได้สร้างความสมดุลหื้อกับชาวเจียงใหม่หลายร้อยปี๋มาแล้ว รูปแบบพิธีก๋านเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะในปัจจุบัน ใจ๊ควายหนึ่งตั๋ว เชือดบริเวณหั้น แล้วก็แล่เนื้อเป๋นจิ๊นๆ ก๋องไว้ หลังจากตี้ผีปู่แสะย่าแสะลงร่างทรงแล้ว ก็จะมาฮับเครื่องเซ่นสังเวยและกิ๋นเลือด กิ๋นเนื้อควายดิบ ปอกิ๋นพอแล้ว ผีปู่แสะย่าแสะก็กราบไหว้พระพระบฏ แล้วก็ออกร่างทรงไป ในเหตุการณ์นี้มีก๋านสันนิษฐานไว้ว่า อาจไปเชื่อมโยงกับสังคมลัวะบรรพกาลตี้นับถือธรรมชาติ เช่น สังเวยสัตว์หื้อกับผีหรือเทพของตั๋วเก่า จ๋นได้นับถือพระพุทธศาสนา เถิงยกระดับสังคมขึ้น จึงเลิกก๋านฆ่าสัตว์ และปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ดังเช่นผีปู่แสะย่าแสะตี้หยุดกิ๋นเนื้อควายดิบเมื่อหันพระพระบฏ ส่วนเนื้อควายตี้เหลือจากก๋านเซ่นสังเวย ก็จะแบ่งปันไปยังหมู่บ้านละแวกใก้เคียงตี้มีส่วนร่วมในพิธีกรรมนี้ครับ
จากที่ได้ฟังทั้งประวัติของปู่แสะย่าแสะและก็ประวัติของพิธีเลี้ยงดงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันยังมีการจัดพิธีนี้อยู่ แสดงถึงว่าชาวล้านนาเฮายังมีการเอาใจใส่ในเรื่องของความเชื่อดั้งเดิม และก็ยังบ่ลืมรากเหง้าวัฒนธรรมของตนเองครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วมารอดูกันว่า EP ต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องอะไรอย่างกัน รอติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ